อยู่ ทีนี้ก็มาถึงตอนที่ว่าทำให้ก้าวหน้า แต่เป็นอยู่อย่างไม่ก้าวหน้าเนี่ยเหมือนกับคนตายแล้วไม่มีค่าอะไร ต้องเป็นอยู่ด้วยความก้าวหน้า การทำชีวิตที่ว่ารอดอยู่ไม่ตายนั่นแหละให้มันก้าวหน้าอีกทีหนึ่ง ก้าวหน้านี่มันมีได้ทั้งทางภายนอกและภายใน ก้าวหน้าทางภายนอกกาย ก็มีอยู่ก้าวหน้าในภายใน คือจิตคือเรื่องจิตเรื่องวิญญาณนั่นก็มีอยู่ หมายความว่าต้องก้าวหน้าทั้งทางกายทั้งทางจิต หรือทางวิญญาณ ก้าวหน้าในทางภายนอกนะ มันก็ต้องมี คือว่าไอ้นอกตัวเราเนี่ยมันก็ต้องก้าวหน้า เช่นว่าไอ้วัตถุสิ่งของทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็ต้องก้าวหน้า แต่ต้องก้าวหน้าถูกต้องไม่ใช่เป็นเรื่องก้าวหน้าเพื่อฆ่าตัวเอง เดี๋ยวนี้มันก้าวหน้าเพื่อฆ่าตัวเองกันอยู่มาก มันก้าวงัดก้าวหน้าจนเงินเดือนไม่พอใช้ จนต้องทำคอร์รัปชัน <laughs> มันก็ฆ่าตัวเอง เงินเดือนไม่พอใช้มันก็ไปปล้น ไปจี้ไปเป็นอันธพาลก้าวหน้าอย่างนี้ มันก็ฆ่าตัวเอง เพราะเขาไม่รู้จักให้วัตถุมันก้าวหน้าไปอย่างถูกต้อง มันก้าวหน้าเกิน ที่ควร มันก็ต้องทุจริต นี่วัตถุก็ก้าวหน้าทีนี้ทางร่างกายทางเนื้อหนังก็ต้องก้าวหน้า คือร่างกายที่มีอนามัยดีมีความสุข ที่ก้าวหน้าในทางสังคม หมายความว่าการอยู่กันเป็นหมู่เป็นสังคมก็ต้องมีความก้าวหน้าของสังคม และความก้าวหน้าของแต่ละบุคคลที่เนื่องด้วยสังคม เราก็ต้องมีความก้าวหน้า ในสังคม ถ้าควบคุมตัวกูของกูไม่ได้มันจะมี ความถอยหลัง หรือความล้มละลายเพราะมันไปทำผิด เข้ากับเรื่องเหล่านี้ มันก็ทำลายตัวเองมันก็ไม่ก้าวหน้า ควบคุมตัวกูในเรื่องการมีวัตถุในการมีร่างกายที่มีสุขภาพอนามัยดีในการสังคมกับผู้อื่น ซึ่งเป็นสังคมของคนดีของสัตบุรุษ จะเรียกว่าก้าวหน้าที่แท้จริง เอาทีนี้ก้าวหน้าในทางภายในคือเรื่องจิตใจที่อยู่ในตัวเรา เพราะว่าก้าวหน้าแต่ข้างนอกไม่พอ และไม่สู้สำคัญนัก ต้องก้าวหน้าข้างในคือเรื่องจิตใจในภายใน นี่ก็แบ่งได้ว่าเราจะก้าวหน้าในทางจิตใจเพื่ออยู่ในโลกตามประสาโลก อย่างดีที่สุด คืออยู่ในโลกอย่างชาวโลกอย่างดีที่สุด ไม่ต้องมีความทุกข์ทรมานจนเป็นโรคประสาทเหมือนคนทั่วทั่วไป นี่รู้จักควบคุมตัวกูของกู ไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนไม่เป็นผู้พ่ายแพ้แก่โลกธรรม คือการได้การเสียการแพ้การชนะการกำไรการขาดทุนการนินทาการสรรเสริญอะไรต่างๆ ที่เขาเรียกว่าโลกธรรมนั่น ต้องไม่ให้มันมาทำอันตรายเราได้ ให้เราชนะมันอยู่เสมอ นี่ก้าวหน้าในโลกเพื่อชนะโลกแล้วก็เพื่ออยู่ในโลก ทีนี้เรื่องที่สองก็เพื่อออกไปนอกโลกเป็นโลกุตระ นี่ก็เพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน มีเรื่องราวละเอียดพิสดารมากมาย ต้องไปหาศึกษาเอา ไม่อาจจะมาพูดกันในที่นี้ ได้แต่ออกออกชื่อถึงว่าต้องก้าวหน้าในฝ่าย เหนือโลกด้วย มนุษย์ไปจบอยู่เมื่อถึงที่สุดแห่งโลก คือการบรรลุนิพพาน นี่เราทำชีวิตให้ก้าวหน้า ทั้งภายนอกและภายใน อย่างนี้ ทั้งหมดนั้นสำเร็จอยู่ที่ศิลปะยอดศิลปะ คือการบังคับตัวกูของกู ให้เป็นอยู่ด้วยจิตว่างคือประกอบด้วยสติปัญญา ไม่มีกิเลสตัณหาเข้ามา บังคับบัญชา จิตว่างนั้นจะไม่มีกิเลสแต่จะมีแต่สติปัญญา จึงทำอะไรทุกให้อะไรทุกอย่างก้าวหน้าไปในทางที่ถูกต้อง ทีนี้ก็ดูกันต่อไปอีกว่าจะทำเมื่อไร ก็ตอบว่าทำทุกเวลา ทุกสถานที่ ทุกสถานการณ์ เป็นหัวข้อง่ายๆที่จำไว้ว่า เรามีอะไรที่ต้องทำนั่นน่ะ มันมีเกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับสถานการณ์ เราจะทำให้ถูกต้องควบคุมตัวกูของกูให้จิตว่างจากกิเลสให้เต็มอยู่ด้วยสติปัญญาทำหน้าที่การงาน ทุกเวลาหมายความว่าตลอดเวลา และทุกๆคราวที่ต้องทำ ทุกๆคราวที่ต้องทำในสิ่งสำคัญและต้องควบคุม ตลอดเวลาตลอดคราว นี่ทำด้วยจิตว่างจากความโง่ เต็มอยู่ด้วยสติปัญญาจิตว่างจากตัวกูของกู เต็มอยู่ด้วย ความถูกต้องของพระธรรม ที่ว่า ทำทุกสถานที่ ทุกสถานที่เนี่ยหมายความว่าเราต้องทำงาน ต่างๆนานา หลายสถานที่ที่วัดก็มีที่บ้านก็มีนี่เรียกว่าสถานที่ ที่สถานที่นี้มันแตกต่างกัน สถานที่บางแห่ง ธรรมชาติอำนวย บางแห่งธรรมชาติไม่อำนวย ถ้าเราไปทำนาในที่ที่ไม่ค่อยมีน้ำ ก็เรียกว่าธรรมชาติไม่อำนวย ถ้ามีน้ำก็เรียกว่าธรรมชาติอำนวยแต่เราก็ต้องทำเมื่อเราเลือกไม่ได้ เราก็ต้องทำแม้ว่าธรรมชาติไม่อำนวยเราก็จะต้องแก้ปัญหามันให้ได้ด้วยสติปัญญา อย่าให้ตัวกูของกูมันบ้าขึ้นมามันเดือดขึ้นมาแล้วมันจะทำลายตัวเอง เราต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับสถานที่ นี้ให้ได้ ว่าธรรมชาติอำนวย หรือธรรมชาติไม่อำนวยเราก็จะต้องแก้ปัญหาของเราให้ลุล่วงไปได้ ถ้าทำด้วยจิตว่างมีแต่สติปัญญา ไม่มีกิเลสตัณหาแล้วมันก็จะเฉลียวฉลาดพอที่จะทำให้ลุล่วงไปได้ ที่นี้ให้ต้องทำได้ทุกสถานการณ์ สถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องทำได้ สถานการณ์ตามปกติ เราก็ทำงานของเราได้ สถานการณ์คับขันผิดปกติเราก็ทำงานของเราได้ มีคุณมามีมีมีคนมายืนมุงดูอยู่รอบๆเราก็ทำได้ ไอ้คนที่มันมันความรู้ไม่พอไม่กล้าหาญไม่เข้มแข็งพอ เมื่อมีคนมายืนมุงดูมันทำอะไรไม่ได้ มันประหม่ามันตัวสั่นไปเสีย นี่มันทำไม่ได้ทุกสถานการณ์ เพราะมันเต็มไปด้วยตัวกูของกู ไอ้คนที่ทำอะไรไม่ได้มือไม้สั่นไปหมดเมื่อมีคนมามามองดู เพราะคนนั้นมันโง่ด้วยตัวกูของกูมากเกินไป มันยึดถือตัวกูของกูมากเกิน